สวัสดีครับ พบกับผมมานพิน และก็ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ รีวิวอาหารในร้านเซเว่นนะครับ อันนี้พูดว่าในร้านเซเว่นนี่จริงๆเลยนะครับ เพราะว่า อยู่ในสาขาที่มีโต๊ะนั่งนะครับนี่ครับในร้านก็สามารถมาทานได้เลยนะครับ ซึ่ง ประเทศเพื่อนบ้านใน AEC นะครับเขมรเวียดนามอินโดเนี่ยเขามีหมดแล้วนะครับ อันนี้ บ้านเราเพิ่งจะมีนะฮะ อันนี้ยี่ห้อ EZygo นะครับข้าวลาบหมูกับหมูยอทอดนะครับ นะฮะ มาดูราคาเท่าไหร่ 45 บาทครับนะฮะ เขาก็บอก spicy minced pork and Vietnamese sausage with rice นะครับก็ สังเกตว่าหมูยอใช้ Vietnamese sausage นะครับ ก็เป็นที่รู้กันว่า อาหารสไตล์นี้เป็นอิทธิพลมาจากเวียดนามนะครับ น้ำหนักสุทธิ 250 กรัม ก็1 4ห่อก็ 1 กิโลนะฮะ ก็มีข้าวหอมมะลิลาบหมูหมูยอทอดนะครับ เปิดดูซิ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เปล่า หมูยอค่อนข้างจะแห้งไปหน่อยนะ แต่ข้าวนี่หอมมากครับ ข้าวกล่องพวกนี้เนี่ยเขาจะใช้ข้าวคุณภาพดีนะครับ เพราะว่า มันเป็นตัวแปรที่ควบคุมคุณภาพได้ง่ายที่สุดนะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็นลาบนะครับ ลาบจะดูเละไปหน่อย มันคือสุกแล้วสุกอีกนะฮะ จริงๆถ้าใครชอบทำ สไตล์ลาบแบบ สุกพอดีนะครับ หรือว่าค่อนข้างจะมาทางติดเลือดนะ อันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ นี่ครับ นี่ข้าวอย่างดีเลยครับ เดี๋ยวมาลองหมูครับ โอ้ หมูบางกว่าที่คิดนะ หมูยอบางกว่าที่คิด ดูรูปแล้วมันรู้สึกจะ หนากว่านี้นะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับผมชอบแบบบางๆเนี่ย เหมือนทอดมันผมก็ชอบกินปลาเห็ดมากกว่า จะเป็นทอดมันภาคกลางที่ทำบางๆรสชาติใช้ได้ครับต้องกินกับข้าว เป็นหมูยอมันก็หั่นบางๆทอดเนาะ มาลองลาบหมูครับนะฮะ ดูหน้าตาไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ออกจะเปรี้ยวครับ ออกจะเปรี้ยว ยังขาดอารมณ์แบบข้าวคั่ว คืออาจจะว่ามันต้องเวฟแล้วเวฟอีกเนี่ยมันก็เลยสุกไปนะครับ เป็นอาหารแช่แข็ง นะลาบหมูนี่ก็จะด้อยลง ถ้ากินอะไรก็ เสียงดังต้องขออภัยครับเพราะว่าไมค์อยู่ตรงปากพอดี ครับ แล้วก็เรียนให้ทราบว่ารีวิวแบบนี้ เผื่อใครที่เปิดเข้ามาดูเนี่ย ไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตานะ เพราะว่าไม่ต้องเป็นมีพิธีกรอะไรให้เสียเวลานะครับเป็นคลิป ใน YouTube ดูกัน แล้วก็ อะไรอ่ะ เป็นเขาเรียกอาหารสำหรับคนเดินทางแล้วกันผมก็รีวิวแนวนี้มา ไปเจออะไรก็มาฝากกันนะครับ แล้วก็ไม่ได้ว่าอร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าคนเดินทาง หิวข้าวเนี่ยแล้วก็ไปเจอร้านอยู่ข้างทางแล้วก็นึกไม่ออกว่าจะกินอะไรดีนะครับ ก็ลองอย่างนี้ดูครับดูกันเพลินๆเป็นความรู้ แล้วก็ผมไม่ต้องโชว์หน้าไม่ใช่เซเลบอะไร นะครับ ก็พอได้ครับแต่ว่าลาบเนี่ยปัญหาคือ มันสุกเยอะแล้วเนี่ย มันไม่แซ่บนะครับ ซึ่งก็แก้ยากครับสำหรับอาหาร ไมโครเวฟเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับถ้าอยากจะเปลี่ยนนะ การกินอะไรเงี้ยก็มี อันนี้ครับราคา45 บาทนะ ข้าวลาบหมูหมูยอทอดเกิดอยากกินกลางดึกนะฮะ อย่างที่ผมเนี่ย ดึกสงัดอย่างนี้เนี่ย ไปหากินที่ไหนไม่ได้นะครับก็ เอาเรื่องราวการเดินทางนี้มาฝากกันครับ ข้าวลาบหมูหมูยอทอดครับผม45 บาท